ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เรียกว่าอายตนะภายใน เป็นธรรมหมวดละหกหมวดที่หนึ่ง รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกาย ธรรมทั้งหลาย เรียกว่าอายตนะภายนอก เป็นธรรมหมวดละหกหมวดที่สอง รูปเป็นอย่างไร รูปคือธาตุสี่ดินน้ำไฟลม และรูปอาศัยธาตุทั้งสี่นั้นด้วย นี้เรียกว่ารูป ความหมายแห่งรูป คนทั่วไปกล่าวกันว่า รูป เพราะอาศัยความหมายอะไร เพราะกิริยาแตกสลายได้ เพราะเหตุนั้นย่อมเรียกว่ารูป แตกสลายได้เพราะความเย็นบ้างเพราะความร้อนบ้าง เพราะความหิวบ้างเพราะความกระหายบ้าง เพราะถูกต้องเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานบ้าง เพราะกิริยาแตกสลายได้มีอยู่ในสิ่งนั้น เพราะเหตุนั้นย่อมเรียกว่ารูป อุปมาแห่งรูป เปรียบเหมือนแม่น้ำใหญ่ ไหลพาเอาก้อนฟองน้ำมา คนมีตาปกติเห็น ก้อนฟองน้ำนั้น ย่อมเพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคาย เมื่อเพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคายอยู่ ย่อมเห็นก้อนก้อนฟองน้ำนั้นเป็นของว่างของเปล่า เป็นของหาแก่นสารไม่ได้ ก็แก่นสารในฟองน้ำนั้นจะพึงมีได้อย่างไร อุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น คือรูปชนิดใดชนิดหนึ่งมีอยู่ จะเป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตก็ตาม มีอยู่ที่ในที่ไกลหรือที่ใกล้ก็ตาม เมื่อเห็นรูปนั้นย่อมเพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคาย เมื่อเพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคายอยู่ ย่อมเห็นรูปนั้นเป็นของว่างของเปล่าเป็นของหาแก่นสารมิได้ไป ก็แก่นสารในรูปนั้นจะพึงมีได้อย่างไร นี้คือธรรมหมวดละหกหมวด ที่สอง ยุติไว้เท่านี้ ก็จะต่อไปทีละ หมวด ธรรมหมวดละหกหกหมวด ยุติไว้เท่านี้ก่อน